สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราก็จะมาต่อกันจากในคลิปที่แล้วที่ผมเคยพาเดินวิ่งหาความรู้ปราสาทเอเธเรียน และในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาวิ่งในปราสาทนิมฟามาเลกันครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ค่ากำลังที่เริ่มต้นเราควรจะมีอยู่ที่ 260 นะสำหรับใครที่จะหาความรู้ในปราสาทนี้ แล้วก็เราอย่าลืมปรับค่าความโปร่งใสเอฟเฟกต์ให้เป็น 100 และขยาย minimap ให้ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะ พร้อมแล้วเราก็ไปเริ่มกันเลย ตรงจุดนี้ความรู้จะอยู่ข้างในของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ฮากินซ่านะครับ พอวิ่งลงมาเรื่อยๆ ความรู้เราจะอยู่ในชั้นหนังสือ 2 ฝั่งเลยนะ มันจะอยู่ตรงทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาตามที่ผม ping เลย แล้วก็จุดต่อไปจะอยู่ข้างบนที่ฟาร์ม 350 เนาะตามที่ผมเอาเมาส์ชี้ไปได้เลย ความรู้จะอยู่ตรงแถวๆโขดหินตาม ping เขียวเลยนะครับ แล้วก็จุดต่อไปอยู่ฝั่งขวามือนะครับ ความรู้จะอยู่แถวๆ ping สีเขียวนะ แล้วก็จุดต่อไปสังเกตดู minimap ขวามือนะครับว่าผม ping ไปที่ไหน ถึงแล้วครับความรู้อยู่แถวๆ ping สีเขียวนะ แล้วจุดต่อไปมันก็จะอยู่ใกล้ๆกันเลย เดินมาได้เลยครับ มันอยู่ตรงโขดหินใหญ่ๆอันเนี้ย แล้วก็ที่ต่อไปอยู่ตรงนี้ครับ ถึงแล้วมันจะอยู่แถวๆกลางสะพานเนี่ยไม่ฝั่งซ้ายก็ฝั่งขวานี่แหละผมจำไม่ค่อยได้ แล้วก็ที่ต่อไปอยู่ตรงนี้ ถึงแล้วความรู้อยู่ตรงต้นไม้ตรงนี้เลยนะ แล้วก็ที่นี้อยู่ซ้ายมือเลยริมทะเลนะ ถึงแล้วอยู่ตรงโขดหินนี้แหละ แล้วก็จุดต่อไปดู minimap ขวามือบนนะครับ ผมจะ ping ที่ minimap นะ ถึงแล้วอยู่ตรงนี้แหละ แล้วก็อีกที่หนึ่งอยู่ตรง minimap เลยนะ อยู่ตรงแถวแถวปะการังเนี่ย แล้วก็อีกที่หนึ่งอยู่ตรงแถวแถวริมทะเลนะ ตาม minimap เลย อยู่แถวแถว ping เขียวนี่เลย จุดต่อไปอยู่ข้างบนหัวเรานะ อยู่แถวแถวตรงนี้เลย ตรงนี้เลย อีกที่หนึ่งก็ใกล้ๆเลย ที่ต่อไปให้ดูที่ minimap ของผมนะ ความรู้มันจะอยู่ตรงนี้ จุดต่อไปเราจะต้องว่ายน้ำนะครับ แนะนำให้หาชุดว่ายน้ำแล้วก็ใช้น้ำยา elixir แห่งผนึกที่ปราดเปรียวมาด้วยนะ แล้วเราก็ย้อนกลับมาตรงชายหาดตรงนี้ ถึงแล้วเราก็โดดน้ำไปเลยครับ ดู location ตรง minimap ของผมดีๆนะว่าอยู่จุดตรงกันไหม ถึงตรงนี้เราก็ดำน้ำมาได้เลย ให้เราสังเกตดู minimap ของผมด้วยนะครับ ผมกลัวทุกคนหลงมากเลย ผมแนะนำว่าให้เราเอาจุดตรงนี้เป็นจุดตั้งนะ เพราะว่าตรงนี้ไม่มี knowledge แต่ว่ามันเห็นง่าย แล้วพอเราว่ายมาเรื่อยๆเราจะเห็นซากเรือครับ แล้วผมคิดว่าความรู้มันน่าจะอยู่แถวๆ ping นี้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครเปิดเอฟเฟกต์ผมว่าน่าจะเห็นแล้วแหละ เพราะว่ามันจะเป็นลำแสงสีฟ้าๆเนาะ จุดต่อไปมันจะอยู่ตรงแถวๆปราสาทนะครับ ตรง ping นี้นะ อยู่ตรงจุดนี้ให้ระวังมอนตีเราด้วยนะครับ แล้วก็จุดต่อไปอยู่ตรง minimap เลย อยู่ตรงเสานี้นะ มันจะมีกระดาษอยู่อะ แล้วก็จุดต่อไปอยู่ตรงทางเดินกลางปราสาทนะ ตรงนี้ต้องโดดน้ำนะ ความรู้อยู่ตรงหอยนี่นะ ลองคุยกับหอยดู แล้วก็อีกจุดหนึ่งอยู่ตรงสาหร่ายข้างๆนี่นะ ต่อไปเป็นทางเดินด้านขวามือนะ อยู่ตรงหนังสือ แล้วก็อีกที่หนึ่งอยู่กลางปราสาทเลย อยู่ตรงกองกระดาษนี้นะ จุดต่อไปอยู่ขวามือครับ ทางขึ้นไปตีบอสเนาะ ความรู้จะอยู่รูปปั้นสองฝั่งนี้แหละผมจำไม่ได้ แล้วความรู้สุดท้ายจะเดินขึ้นมาตรงหน้าประตูเลยครับ ความรู้อยู่ตรงเสาด้านขวามือนะ และเราก็จบกันนะครับสำหรับความรู้ของปราสาทนิมฟามาเลเนาะ ความรู้ที่เหลือจะเป็นความรู้ที่ได้มาจาก quest นะครับ หากความรู้ตรงไหนที่ผมทำตกหล่นไปเนี่ยคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกคนครับ